สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้นะคะ มาพบกับมายใน channel Toy Little Shop นะ วันนี้มายก็จะมากับการถามเพื่อนๆนะคะว่าจะใช้นี่เลยสกุชี่แจกดีเปล่า แจกดีไหมนะ ก็ถ้าอุ๊ยถ้าพื้นหลังไม่ไม่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าไม่ใช้เป็นหัวนอนนะ อันนั้นปืนแก๊ปนะคะ อันนี้เป็นหัวเตียงนอนของไม้นะ นี่ ไม่ใช่เตียงนอนดิ มันเป็นฟูกนะคะ วางกับพื้นนะ เพราะว่าเราแบบนอนแยกกับพ่อ ตอนแรกก็นอนกับพ่อบนเตียงนะ แต่ว่ามัน เออไม่ต้องรู้หรอก <laughs> ก็จะมาถามเพื่อนๆว่าเราจะแจกกันดีไหม ถ้าอยากให้ไมค์แจกให้เมนใต้คลิปเลยนะคะว่าแจกนะคะสำหรับใครที่อยากให้ไมค์แจกนะ ก็บอกว่าแจกนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ แบบอยากให้ไมค์แจกเยอะ เดี๋ยวไมค์ก็จะมาแจกสกุชี่ซาลาเปานี้กัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะสกุชี่ชิ้นนี้นะคะ ก็เนื้อนุ่มมาก แล้วก็แอบสโลว์นิดๆด้วยนะคะเลยเนาะ เพราะว่าเนื้อก็นุ่มนะคะ แล้วก็แถมสีขาวๆยุ่นๆ แอบสโลว์นิดๆด้วยค่ะ เราก็ได้เห็นแบบประมาณนิดๆหน่อยๆแล้วนะคะว่า เอ่อ ยังไงอะว่าสกุชี่ซาลาเปานี้มันยังขาวอยู่นะคะ ไม่ดำนะ เพราะว่าไม้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเอง มีให้หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าซับมายังมีไม่มากนะ ถ้าไม้มีซับมากเดี๋ยวไม้จะมาแจกเยอะๆแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เอาแค่อย่างเดียวก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากให้ไม้แจกนะคะ ให้เม้นใต้คลิปไว้เลยว่าอยากให้แจกนะ จะบอกยังไงก็ได้ว่าอยากจะให้แจกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีคนเล่นเยอะเดี๋ยวไมค์จะมาบอกกติกาหรือว่าวิดีโออะไรอย่างนี้คลิปหน้าละกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดติดตามไมค์ด้วย เดี๋ยวมาขอไปแพ็คสกูชี่ซาลาเปาก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ดำนะ แล้วก็จะได้ส่งถึงมือนะคะ สำหรับใครที่อยากให้แจกก็เมนแจกไว้ใต้คลิปเลย บ๊ายบาย